ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ลุกจากที่ เราได้สร้างความรู้ตัวน้อมเข้าไปสำรวจใจ สำรวจกายของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะเพียงแค่การสร้างความรู้ตัว ให้ต่อเนื่องกันตรงนี้พวกเราก็ยังทำกันยากอยู่ ส่วนการสร้างบุญสร้างบารมีศรัทธาทุกคนก็มีกัน เต็มเปี่ยมอยู่ระดับหนึ่ง ทีนี้เราก็มาสร้างความรู้ตัวเพียงแค่สร้าง แล้วก็ทำให้ต่อเนื่อง เราก็รู้จักเอาไปใช้ ส่วนการเอาไปใช้นั้นยังอยู่ เพียงแค่สร้างให้มันได้เสียก่อน สร้างความรู้ตัวความรู้ตัวคำว่าปัจจุบันธรรม การหายใจเข้า เป็นอย่างนี้ความรู้สึกของการหายใจออกเป็นอย่างนี้เพียงแค่ดูรู้การหายใจ บางครั้งก็อึดอัด บางครั้งก็ตึงเครียด เราก็ต้องพยายามหัด สังเกตบ่อยๆทำความเข้าใจบ่อยๆผิดพลาดเราก็เริ่มใหม่ แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา จนรู้เท่ารู้ทัน รู้จักทำความเข้าใจ รู้เรื่องการแยกการคลายการละกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดอย่างเวลาเราโกรธอย่างนี้เราก็พยายาม มาโกรธเรารู้จักควบคุมไหมหรือว่าปล่อยออกทางกายทางวาจาหรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่คิด ทุกเรื่องในชีวิตของเราเราก็ต้องพยายามหัดวิเคราะห์หัดสังเกตความเป็นอยู่ทางสมมุติของเราเป็นอย่างไรบ้างเราขาดตกบกพร่องอะไรแต่ละวันเรามีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่เราพยายามสร้างความขยัน ให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็สร้างความรับผิดชอบให้มีให้เกิดขึ้นไล่เรียงลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจของเราก่อตัวอย่างไรเกิดอย่างไร อาการของความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้าเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราต้องจำแนกแจกแจงอันนี้ส่วนสติที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ส่วนใจอันนี้อาการของใจที่ท่านเรียกว่าแยกออกเป็นกองเป็นขันธ์ในขันธ์ห้าของเราซึ่งมีอยู่ห้ากองเราอาจจะได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่เรายังไม่เห็นเพราะเขารวมกันไปอยู่ทั้งใจทั้งปัญญาทั้งขันธ์ห้ารวมกันไปทั้งก้อนอาจจะผิดก็ผิดทั้งก้อนถูกก็ถูกทั้งก้อน เขายังหลงอยู่นอกจากบุคคลที่มาเจริญสติให้ได้ต่อเนื่อง แล้วก็มีความรับผิดชอบไปวิเคราะห์ไปทำความเข้าใจ ชี้เหตุชี้ผลเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ทำหน้าที่ของเราให้จบ ละกิเลสให้หมดอันนี้ก็ยากอยู่นะ กว่าไอ้พูดง่ายพูดหนึ่งนาที พูดหนึ่งนาทีสองนาทีเวลาเราไปทำจริงๆเป็นปีเป็นหลายๆปียัง ไม่เข้าใจเลย นอกจากบุคคลที่ มีอานิสงส์มีบุญบารมีขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ถ้าเรามีความเกียจคร้าน มันก็ค่อยสะสมความเกียจคร้านไปทีละเล็กละน้อยมันก็มากขึ้นมากขึ้นเป็นดินพอกหางหมู เรามีความเสียสละหรือไม่ เรามีความเห็นแก่ตัวหรือเปล่าทุกเรื่องเลยแหละในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งนอนหลับจนกระทั่งถึงวันตาย กายเนื้อแตกดับใจของเราจะไปในต่อถ้าเราดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่ได้ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ไม่ได้สูญหายอะไร เราก็จะได้มีข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราการได้ฟังการได้ยินได้ฟังถ้าบุคคลที่มีอานิสงส์มีบุญเพียงพอเพียงแค่วิธีการแนวทางนิดเดียว เราก็ไปทำต่อ การเจริญสติเป็นอย่างนี้นะการควบคุมใจเป็นอย่างนี้นะการละกิเลสเป็นอย่างนี้นะ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเราเป็นอย่างนี้การรอบรู้ในกองสังขารในวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างนี้ มันมีหมดทุกคน ถ้าเราแยกแยะได้อันนี้ส่วนสติอันนี้ส่วนปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ส่วนใจอย่าไปปิดกั้นตัวเอง จงเปิด ทางให้ตัวเราแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้ใช้ตัวเราให้เป็นแต่เวลานี้ความเกิดของใจของขันธ์ห้าทั้งกิเลสบงการชีวิตของเรา เราจงมาบงการชีวิตของเราด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา ชี้เหตุชี้ผลด้วยสติด้วยปัญญาสมมุติเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี ไม่ใช่ว่าจะเที่ยวไปไล่จิกคนโน้นคนนั่นคนนี้คนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีตัวเราดีอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้คนโง่เท่านั้นนะ ไม่จิกตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง มีตั้งแต่อัตตาอำนาจของกิเลส พรหมวิหารไม่มีความเสียสละไม่มี อย่าไปหวังทรัพย์ภายในเลยเพียงแค่ทรัพย์ภายนอกก็ทำให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็รักษาให้อยู่ด้วยเหตุด้วยผลตรงนี้ก็ทำไม่ได้ก่อน ถ้าสมมุติของเรายังไม่พร้อมจะทำอะไรก็ลำบากเพราะปากท้องของเราก็ยังมีการกินอยู่ขับถ่ายอยู่ จะเอาตั้งแต่ ทรัพย์ภายในเอาแต่ความหลุดพ้นมีตั้งแต่ความเกียจคร้านมีแต่กิเลสมันก็ไม่ได้ ทุกอย่างก็ต้องอิงอาศัยกันท่านถึงบอกว่าให้เจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ตามทางในอริยมรรคในองค์แปดที่พระพุทธองค์ท่านถ้าได้ชี้เอาไว้คำว่าอริยมรรค หนทางข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิ ทำไมถึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิใจของเราต้องคลายออกจากขันธ์ห้าให้รู้ด้วยเห็นด้วยนั่นแหละเห็นถูกเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นการเกิดการดับเห็นการแยกการคลายชี้เหตุชี้ผล ละกิเลสหยาบละกิเลสละเอียดท่านถึงว่าทำเห็นหนทางเปิดสัมมาทิฏฐิเปิดทางให้พูดจาถูกต้องดำเนินงานถูกต้อง ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเรา มีเราก็แก้ไขเราจะละใจของเราผิดพลาดตรงไหน เราก็แก้ไขเราปรับปรุงเราปรับสภาพใจของเรา ให้อยู่ในความอ่อนน้อมให้อยู่ในความอ่อนโยน อ่อนโยนหนักแน่นไม่หวั่นไหวกับเหตุการณ์ต่างๆไม่หวั่นไหวกับกิเลสต่างๆกายทวารทำหน้าที่อย่างไรตาหูจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่เราไม่มีกำลังสติเพียงพอที่จะไปดูไปรู้ไปเห็นมันอาจจะรู้ได้เป็นบางครั้งบางคราวท่านบอกให้รู้ ได้ทุกขณะลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิตถ้ากำลังสติปัญญาของเราแก่กล้าปรับกำลังใจปรับใจของเราปรับสติปัญญาของเราให้สมดุล ถึงเราดำเนินใช้ พิจารณาตรงนั้นไม่ได้ก็ขอให้ใจของเรา น้อมเข้าไปอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ให้รู้จักขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบ รู้จักทำรู้จักสร้างให้มีให้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเอาแต่ความหลงเข้าไปครอบงำเอาแต่กิเลสเข้าไปครอบงำอันนั้นก็เป็นวิบากกรรมของแต่ละบุคคล เราจงเป็นนายตัวของเราแก้ไขตัวของเราปรับปรุงตัวของเราไม่ว่าสมมุติภายนอกเราก็ทำหน้าที่อะไรที่จะเป็นประโยชน์ อะไรที่จะไม่เป็นประโยชน์ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละทุกลมหายใจเข้าออกเราไม่ปล่อยเวลาทิ้งเราพยายามยังประโยชน์ให้เต็มที่ผิดพลาดเราก็แก้ไขใหม่ อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง รักษาบุญเอาไว้บุญก็รู้จักรักษาบุญก็รู้จักสร้างการละกิเลสการชำระจิตใจก็ต้องรู้จักแก้ไขถ้าเราไม่แก้ไขเราแล้วไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเราเป็นเรื่องกรรมของแต่ละบุคคล ทำอะไรก็ถ้าไม่รู้จักแก้ไขมันก็จะหนักไปเรื่อยๆถ้าเรารู้จักแก้ไขชำระใจของเราเกิดกิเลสเราก็ละกิเลสใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธให้รู้จักให้อภัยรู้จักอโหสิกรรมจากเรื่องเล็กก็ทำให้ไม่มีจากเรื่องใหญ่ก็ละลายไป จากจนเหลือน้อยจนปล่อยวางได้หมดทุกอย่าง อย่าไปพลาดโอกาสจงตักตวงหากำไรสร้างบุญสร้างกุศล ในกายคนนี้ให้ได้ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ เพราะว่าทุกคนเกิดมาเท่าไหร่นี่ก็ตายหมดความตายมีกันทุกคนถ้าถึงเวลาถ้าไม่ถึงเวลาจะทำยังไงอยากจะไปก็ไม่ได้ไป ถ้าถึงเวลาแล้วอะไรมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ขณะที่ยังมีลมหายใจนี่แหละพยายามแก้ไขตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นตั้งแต่ตื่นขึ้นอยู่ที่ไหนก็เป็นวัดถ้าเราเข้าใจทำบ้านให้เป็นวัดทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระเราเจริญสติที่หลวงพ่อพูดอยู่ทุกวันนี้ก็ไปอบรมจิตใจของเราไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันได้ปั๊บเราต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปวิบากกรรมสมมุติมันคลายเมื่อไหร่เราก็จะเข้าใจในชีวิตของเราก็ต้องพยายามกันเรามาช่วยกันแก้ไขมาช่วยกันปรับปรุงดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าเราไม่มีความเสียสละเราก็ทำไม่ได้เราไม่มีพรหมวิหารเราก็ปกครองหมู่คณะไม่ได้เราต้องพยายามเจริญพรหมวิหารมีความเสียสละมีความอดทนมีการแก้ไขปรับปรุงตั้งแต่ความคิดถ้าคิดไม่ดีเราก็พยายามละพยายามดับ วาจาออกมาทางวาจา ออกเราดับวาจาไม่ได้ดับข้างในไม่ได้ก็ออกทางวาจา ทางวาจาเราดับไม่ได้เราก็ใช้ปัญญาหลบหลีก ค่อยแก้ไขส่วน สมมุติเราก็แก้ไข ขยันหมั่นเพียรยังประโยชน์ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเราพยายามแก้ไขกันเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน